สองแสบของเรากับห้วยไร่อีลีน่าเมื่อคืนทุกคนเมื่อคืนนี้ก็คือวาวุ่นกันมากพี่ก้องเอ็นดู ก็ให้กำลังใจพี่ก้องเนาะเห็นว่าทางหน้างานปั่นป่วนกันมากด้วยแบบเวทีตีกันน้องเราก็ขึ้นดึก แล้วน้องอ่ะขึ้นเวทีสองเวทีเสียงอีสานเนาะทุกคน เขาก็เลยให้เวทีหลักเล่นก่อน กว่าจะเล่นเสร็จก็ประมาณตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เวทีที่สองน้องถึงได้ขึ้น คือแบบโอ้โห ดึกมาก ใดๆก็เหมือนเดิม รอดูค่ะ รอดู พี เอฟ ซี หน้างานลงให้ดูด้วยไม่มี stream live น้องก็ขึ้นเวทีเสียงอีสานก็จะมีเอ่อศิลปินหลายท่านเหมือนกันทุกคน ด้วยแบบขึ้นไปเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนาน น่ารักสองแสบทุกคน น่ารักมากใครได้ดูบ้าง คือแบบเสียดายอ่ะ มันน้อยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะวันนี้นะจ๊ะ วันนี้มีคอนคู่อีกวันหนึ่งไปซื้อ stream live กันได้ ดูความน่ารักของน้องๆเมื่อคืน น่ารักมาก
สวัสดีพี่น้องทุกท่านหน้าเวทีด้วยกันเชิญ
ไม่มีคนโสดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไหวไปก่อนเลยคุณไม่ไหวแล้วสวัสดีครับ เฮ้ยคีย์อะไรวะเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้วคีย์อะไรวะเนี่ย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงเลยแค่มีเธอได้ใกล้ก็ใช่
อยู่ใส่นอสาวฟังลำอยู่ใส่นอ ลำ คนเคยหัวนอยุ่งยามตะวัน จำส่งพี่ชาย หน้าเวทีวันนัดไป เห็นแต่แม่มา กับหลาน สาวห่างเรื่องมารายงานว่าเจ้าดี บอกคืน มา
สวดสวดพี่น้องเอ้ย
อ้าวมาเนี่ย